ธุดังๆ ใครจะเป็นเศรษฐีสาธุดังๆ
สวัสดีครับ วันนี้พามาอยู่ที่ธรรมอุทยานหลวงปู่ศิลา วันนี้จะมากราบไหว้ขอพรองค์หลวงปู่นะครับ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้สำหรับใครที่จะมีแผนที่จะมากราบไหว้สักการะองค์หลวงปู่จะมาช่วงเวลาใด จะมาแบบไหนดูคลิปนี้ได้เลยนะครับ
สวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่ที่ ธรรมอุทยานนะครับ หลวงปู่ศิลาสิริจันโท ตอนนี้ก็ มาถึงด้านหน้าประตูนะครับตอนนี้สร้างเสร็จแล้วนะครับ ธรรมอุทยานหลวงปู่ศิลาสิริจันโทนะครับ นี่ครับสวยงามนี่ครับเป็นบรรยากาศ ตอนนี้คนก็ค่อยๆทยอยมานะครับ คนไม่ ไม่เยอะนะครับไม่เยอะนะครับ ตอนนี้เป็นเวลาเจ็ดโมงครึ่งแล้วนะครับ เจ็ดนาฬิกาเจ็ดโมงครึ่งแล้วนะครับ แต่ก็ยังไม่ค่อย มีคนเดินทางมาสักเท่าไหร่อาจจะ คน คนมาทั่วประเทศแล้วนะครับ ก็เลย ช่วงนี้ก็ ก็จะเบาบางหน่อย แต่ความศรัทธาก็ยัง ยัง ยังเยอะแน่นอนนะครับ ความศรัทธาขององค์หลวงปู่ ก็พาเดินเข้าไปด้านในนะครับ นี่ครับพอเข้ามาแล้วนะครับพอเข้ามาแล้วก็จะเป็นบรรยากาศโล่งๆ ตอนนี้ ที่ธรรมอุทยานก็ทำรั้ว ปิดกั้นอ้อมเลยนะครับ ไม่ให้รถเข้ามาจอดบริเวณด้านในนะครับ ไม่ให้รถเข้ามาจอดบริเวณด้านในเลยนะครับ จะไม่มีรถเข้ามาจอดบริเวณด้านในเลย ตรงนี้ตรงบริเวณ หน้า อาองค์พญานาคราชนะครับ กับท้าวเวสสุวรรณนะครับตรงนี้ ตอนนี้ก็ไม่มีผู้คนเลยนะครับ ไม่มีคนที่มารอกราบไหว้สักการะเลย ไม่มีเลยนะครับ ตรงนี้ ผิดแปลกไป มากๆนะครับ ผิดแปลกไปมากๆเลยตอนนี้นะครับ พามาเอาบุญนะครับ พามาเอาบุญที่ มาขอบุญขอโชคกับหลวงปู่ศิลานะครับ วันนี้ก็ขอให้ ท่านเมตตานะครับ ใครได้ชมคลิปนี้ขอให้มีโชคมีชัยนะครับ มีโชคมีชัย ตอนนี้ผมอยู่บริเวณยาสุวรรณนาคราชนะครับ นี่ตรงนี้นะครับ เป็นบริเวณตรงนี้เลยนะครับ เดี๋ยว มากราบไหว้ขอพรขอโชคก่อนนะครับ ก็หลวงปู่เพิ่นออกมาจักโมงครับสวัสดีครับ หลวงปู่เพิ่นออกมาจักโมง
แปดแปดโมงครึ่งครับ
แปดโมงครึ่งอืมเพิ่นออกมาโดนบ่ครับ
ครับ กะโดนเติบอยู่เพราะว่าฉันข้าวสองคาบครับ
อืม
บ้านก็เข้าพักบ่ายโมงครับ
ได้เลขตัวใดตา งวดนี้ ฮะ <laughs> ได้เลขตัวใดเพิ่นบอกตัวใด
โอ้ยจังหวะเด้อ
ฮะ บอกลูกบอกหลานนั่นนะแม่
ครับ
อ่า เดี๋ยวนี้อันพระเพิ่นรุ่นใดมาแรงครับ
ก็เดี๋ยวนี้ก็บ่ทันได้ปานใดครับช่วงนึงหั้นก็เนี่ย
แต่ละมื้อคนมาหลายบ่ครับ
โอ้ยแผ่นดินไหลเลยครับ
แผ่นดินไหลเลย
ครับอยู่หน้าทั้งฝุ่นเลยครับคนเยอะ
อืม
มันเป็นลานจอดรถเป็นลานท่องเที่ยวอิหยังอิหยังทั้งหลังนี่ทั้งหลัง
อืม เพิ่นสร้างแล้วเบิดล่ะ
ครับยังแต่สิยกเจดีย์ขึ้นคูนดินทั้งหลัง อันนี้หมู่ผมบ่ให้เอารถเข้ามาจอด
อืม ข้างหน้าก็เลยเบิ่งเงียบๆอืม
ครับ ครับเงียบ
แต่ข้างหลังก็หลายคือเก่าเนาะ
แม่น แม่ค้าพ่อขายก็อยู่ทั้งหลังพู้นล่ะครับ
อ๋อ ไปข้างหลังเบิดแล้ว
ครับ
อืม โอ้ เศรษฐกิจดีเลยเนาะ อันสวนสงฆ์เพิ่นอยู่ไกลบ่ครับ
อยู่ในบ้านเลยครับ
อยู่ในบ้านเลยตาก็เป็นคนบ้านนี้บ่
ครับกำลัง แม่น
ก็อยู่ในบ้าน
ผมก็อยู่สวนสงฆ์นำปู่สองปีสามปีแหมก็มาอยู่นี่สองปีกว่าเป็นห้าปีแล้วอยู่นำปู่
อืม หลวงปู่เพิ่นมาอยู่อั่นสวนสงฆ์นี่โดนปานใดตั้งแต่
สามปีครับอยู่สามปี
อยู่สามปียังออกมาทางนอกนี่
แม่น
อืม แสดงว่าอยู่สามปี
เป็นห้าปีปลายๆครับ
เป็นห้าปีปลายๆจนมาถึงปัจจุบันนี้
ครับ
อืม เอาแต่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 กี้เพิ่นเพิ่นก็บ่ได้อยู่นี่บ่
บ่อยู่ในบ้าน
อ๋อ อ๋อ เพิ่งมาอยู่นี่สามปีเพิ่งมาอยู่นี่ห้าปีมามาอยู่ตรงนี้ หรืออยู่ในสวนสงฆ์
รวรวมอยู่ในบ้านกับอยู่นี่เป็นห้าปีปลายๆครับ
อ๋อ เอาแสดงว่าหลวงปู่เพิ่นเพิ่งมาตอนเพิ่นเฒ่านี่ตอนแม่นบ่
ครับ
อ๋อ พอดีเนาะเพิ่นเอาโชคมาให้
ครับ
<chuckles>
เดี๋ยวลามาหาปู่
ครับ แต่แต่แต่อยู่ข้างในอันสวนสงฆ์น่ะมีหม้องกราบมีหม้องหยังบ่
มีครับพระในบ้านอยู่หั้นองค์หนึ่ง
อืม กุฏิเพิ่นก็ยังคือเก่าบ่กุฏิที่เพิ่นอยู่แต่เก่าอะนะครับ
อยู่หั้นคือเก่า ครับ ครับครับอยู่คือเก่า เหมือนเดิมครับ
อืม เหมือนเดิม
เหมือนเดิม บ่เปลี่ยนแปลง
สมัยอั่นหลวงปู่เพิ่นมาแรกๆนี่เพิ่น อั่นมีอิหยังบ่ปะปะปาฏิหาริย์อิหยังให้ตาบ่ <laughs> จั่งใด
ผมก็บ่บ่รู้คือกัน <laughs> แต่กี้มันก็เป็นไร่นาเนาะ เลาะนี่
อืม
เป็นไร่นา ทำนากินเลาะนี่แหละ
ก็เลยมีคนถวายบ่ครับ
ครับ
อ๋อ คือหลวงปู่เพิ่นอันนี้เองบ่หรือจั่งใด หรือเป็นที่ไผถวาย
เพิ่นซื้อเองเดะครับ
โอ้
เพิ่นซื้อเอง
จักไร่ครับตา รู้พอพอรู้บ่
โอ้ ผม ผม ผมบ่รู้
เบิ่งแนมไปคือกว้างๆแรงอยู่นี่
พู้นเจ้าออกไปพู้นจั่ง
เออ
สิรู้จัก
อืม สวัสดีครับ วันนี้เราก็ได้รับความเมตตา พอดีกะสอบถามแสดงว่าหลวงปู่ก็เพิ่งมาอยู่ที่ที่นี่นะครับ ไม่นานนะครับ มาอยู่ที่นี่ไม่นานนะครับ จากคำบอกเล่าของคุณตานะครับ จากคำบอกเล่าของคุณตาเนี่ยหลวงปู่ศิลาเนี่ยมาอยู่ที่นี่ห้าปีนะครับ ไปอยู่ในสวนสงฆ์ประมาณสองปี แล้วก็มาอยู่ที่นี่ประมาณสามปี ประมาณห้าหกปี เพิ่งมาอยู่ที่นี่นะครับ อ่า แต่อ่าปาฏิหาริย์ของหลวงปู่นี่ ปาฏิหาริย์ของหลวงปู่ศิลานี่ มีมาก่อนหน้านี้ตั้งแต่หลวงปู่อ่าจำพรรษาอยู่ที่วัดบ้านพันเหมือนนะครับ ที่หลวงตาชอบไปแวะอ่ายายหมุนนะครับ ยายหมุนตาทิพย์นะครับ เป็นโยมอุปถาก อ่ายุคแรกๆนะครับ เป็นโยมอุปถากยุคยุคแรกๆนะครับ ในในในช่วงนั้น แล้วก็ อ่าผมได้มีโอกาสไปสัมภาษณ์ยายหมุนกับตาทิพย์แล้วนะครับ หลวงปู่ท่านมีญาณมีญาณตั้งแต่อยู่ อยู่ที่นู่นแล้วนะครับ อยู่ที่อ่าวัดวัดบ้านพานเหมือนนะครับ วัดบ้านพานเหมือนจังหวัดอุดรธานีนะครับ ที่อ่ายายหมุนตาทิพย์ก็ได้เล่าว่า ยายหมุนตาทิพย์ก็ได้เล่าว่าในแต่ก่อนก็มีชาวบ้านที่ไปเลี้ยงเลี้ยงวัวนะครับ เลี้ยงวัวเลี้ยงควาย เอาเงินเอาอะไรต่างๆเนี่ยไว้ที่รถนะครับ แล้วก็พากันลงไปทุ่งนาเพื่อที่จะไปเลี้ยงวัวเลี้ยง สัตว์นะครับ อ่า เลี้ยงสัตว์หาปลาอะไรต่างๆ ยาย ยาย ยายพูดให้ฟัง แล้วทีนี้มี มี มีโจร มีโจร มีคนมางัดรถมาเอา อ่า มาเอาเงิน มาเอาอะไรต่างๆ มาก็เลยหาไม่เจอ ทีนี้เนี่ย คุณยาย ยายหมุนตาทิพย์ก็ได้คิดถึงหลวงปู่ ก็เลยมาหาหลวงปู่ศิลา แล้วก็มาขอนะครับ ให้ ให้ ให้หลวงปู่นะครับ มาบอกหลวงปู่ว่า อ่า มีเงินหักเหีย มี อ่า ทองเหีย มี อ่า ทรัพย์สมบัติเหียนะครับ อ่า หลวงปู่ก็เลย อ่า ใช้ ใช้อภิญญาของเพิ่นนี่ อ่า บอกว่า บอกชื่อ บอกว่ามีสามคน แล้วก็บอกชื่อชาวบ้านพอได้ชื่อ แล้วก็ได้ อ่า รู้จากหลวงปู่ก็เลยไปเฝ้า ไป ไปเฝ้าอยู่ อยู่ด้านล่างของบ้านของโจรนะครับ ด้านล่างของบ้านของโจร แล้วก็ ปรากฏว่าเป็นจริงๆนะครับ เป็นจริงๆ อ่า ได้คืนมาทั้งหมดเลยนะครับ อ่า
ตอนนี้เราก็อยู่ในธรรมอุทยานหลวงปู่ศิลานะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นจุดสักการะองค์หลวงปู่จุดแรกเลยนะครับ ก็จะมีรูปหล่อองค์ยืนหลวงปู่ถือไม้เท้านะครับ มีรูปหลวงปู่นะครับ แล้วก็แล้วก็มี หุ่นขี้ผึ้งหลวงปู่ที่เหมือนองค์หลวงปู่มากๆนะครับ เราก็จะมากราบไหว้สักการะตรงจุดนี้ก่อนนะครับ
โอ้ยเห็นก่อนเด้อ
อยู่ข้างหน้าน่าจะมาดึกกว่าคนที่อยู่ข้างหลังนะคิดว่า
หลังจากหลวงปู่ได้ฉันภัตตาหารเช้าเป็นที่เรียบร้อย แล้วก็ทำกิจธุระของท่านเรียบร้อยแล้ว ประมาณแปดโมงครึ่งนะครับ แปดโมงครึ่งนะครับ ท่านก็จะออกมาเมตตาลูกๆหลานๆ โดยจะออกมานั่งอยู่บนธรรมาสน์นะครับ ที่เจ้าหน้าที่ได้จัดเตรียมไว้นะครับ แล้วก็ให้พร ให้พร แล้วก็ เมตตาอธิษฐานจิต แล้วก็ อธิษฐานให้ลูกๆหลานๆคนที่มาให้มีความสุขความเจริญนะครับ
ให้เข้านั่งทีละห้าคนสิบคนเดี๋ยวหลวงปู่ก็จะเลยฉันเพลแล้วอาจจะถึงสี่ทุ่มด้วยวันเนี้ย
เดี๋ยวสักครู่เดี๋ยวสักครู่จะพา เข้าไปกราบหลวงปู่นะครับเดี๋ยวจะพาเข้าไปกราบ ตอนนี้ก็มีผู้คนที่จะรอเข้าไปกราบหลวงปู่นะครับ
เยอะ นะ เพราะฉะนั้นเอาเอาเอาใกล้ที่สุดเนาะพี่เนาะนะ
เข้าไปรอเข้ากราบหลวงปู่
โอเค อ่ะ
นี
เดี๋ยว่ให้
คนเยอะเลย
ญาติธรรมเราค่อยๆเดินเด้อเดี๋ยวเจ้าหน้าที่จะกั้นเอาไว้เป็นช่วงๆ
เข้าไปรอกราบหลวงปู่นะครับ
แล้วก็หลังจากพิธี
ปู่ใกล้ๆหลวงปู่เลยนะ
ทุกอย่างเสร็จสิ้นแล้วนะครับ
จ้า เอาให้ให้ฝากพี่เขาได้ยืนถ่ายรูปแป๊บนึงนะ
ทางเจ้าหน้าที่ก็จะ ให้ ทุกท่านที่มานะครับได้เข้าไปกราบไหว้สักการะหลวงปู่ใกล้ๆนะครับ
ให้ท่านถ่ายนิดนึงนะ เจ้าหน้าที่ คนหน้าตาดีแบบนี้ลูกยืนนะ
แล้วก็เนื่องจาก
วันนี้ลูกยืนก่อน
ผู้คนก็มาค่อนข้างมากประมาณ
เออ
สองร้อยคนสองร้อย
มาแต่ตีสามนะ
สองร้อยถึงสามร้อยคนนะครับ
จ้ามาแต่ตีสามก็
เราเจ้าหน้าที่ก็จะ
แต่งานบอกคนอื่นได้เปรียบคนอื่นหน่อย
ให้เราถ่ายภาพได้แป๊บเดียวนะครับ
มีหน้าตา
ให้กราบไหว้แป๊บเดียวแล้วก็ให้วนออกไปนะครับ
เออจ้าจ้า เออ อ่ะถ่ายรูปเสร็จแล้วสาธุใครจะถวายปัจจัยก็
สาธุ
นั่นแหละวางในบาตรในพานด้านหน้าเลย ถวายปัจจัยถ่ายรูปแล้วก็สาธุอธิษฐานแล้วก็เดินบนเลยนะพี่เด้อ ต้องขออภัยถ้าพี่มาวันธรรมดาก็จะได้นั่งเหมือนพี่ๆที่เข้าไปก่อนนั่นแหละ แต่วันนี้ถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์ก็จะเยอะหน่อยนะนี่ ลูกศิษย์ลูกหาก็จะหลั่งไหลกันมาทั้งวัน นะ เจ้าหน้าที่ปล่อยโอกาสให้พี่เขาถ่ายรูปแป๊บหนึ่งเด้อ
สาธุตอนนี้ผู้คนก็
นะไม่นานหรอก
เข้าไปกราบหลวงปู่นะครับ
นะเรายังมีเวลาอยู่สัก สามสิบนาทีนะครับ
การเข้ามากราบไหว้สักการะองค์หลวงปู่ศิลานะครับพระมหาศิลาสิริจันโทนะครับ
พี่ๆหน้าตาดีแบบนี้ให้เดินไปตรงนั้นแล้วก็วนแบบนี้นะพี่เด้อ
ที่ธรรม
นะ
อุทยาน
โอ้มีแต่ผู้งามๆมีแต่ผู้นะ
ในปี สองห้าหกแปด ก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับผู้คนก็
ผมมาแต่ตีสามแล้วทุกกัน
จะก็ค่อยๆหลั่งไหลมาเข้ามาประมาณนี้นะครับ
จ้า
ไม่เยอะมากจนเกินไป
เออไม่ไม่นั่งนะแม่จ๋าไม่นั่งเด้อ
นะครับ
จ้าให้ให้ยืนเลยหลวงปู่อนุญาตลูกหลานยืนเด้อ วันนี้เป็นวันอาทิตย์นะครับก็เลยต้องกระชับนิดนึง เดี๋ยวจะเลยเวลาพ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านฉันเพลนะท่านต้องพัก
ปู่ก็ยิ้มแย้มแจ่มใสนะครับวันนี้อ่าหลวงปู่ยิ้มแย้มนะครับ
อย่างน้อยหนึ่งชั่วโมงแล้วก็ฉันเพลนะครับ เนาะ อ่าฝั่งนี้ตั้งตั้งกล้องรอไว้เลยเด้อตั้งกล้องรอไว้เลย นะตั้งโทรศัพท์ให้ลูกหน้าตรงๆกับองค์หลวงปู่ถือว่า เป็นผู้มีบุญมากนะลูกศิษย์เก่าๆก็คุยกันแบบนั้นนะครับนะใครได้ถ่ายติดใครถ่ายติดถือว่าบุญมากเด้อ
ครับตอนนี้ก็เข้าไปถ่ายกับองค์หลวงปู่นะครับ
<laughs> เออ มีคนถ่ายไปแล้วไม่ได้รูปก็มีนะเออไม่ได้รูปก็มี เออโทรศัพท์มาบอกว่าฉันถ่ายไม่ได้เลยอย่างนี้ก็มี นะเอาอ๋อ ใจเย็นไม่ไม่นั่งเลยพี่เด้อเอายืนนี่แหละ จ้า
แล้วเมื่อทุกคนเข้ามากราบหลวงปู่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
เนาะ
พอหลวงปู่จะเข้าไปพักที่กุฏิหลวงปู่ท่านก็จะเมตตานะครับในการ
ท่านพ่อคุณอภิชัยมาเองนะเนี่ยนะมาโยนเองเนี่ย
เอาของ เอาของให้นะครับโดยการที่จะ
เออ
เหมือน
เออเนี่ยนะโอ้
หลวงปู่ออกกำลังกายนะครับ หลวงปู่ออกกำลังกาย
หลวงปู่ได้อธิษฐานให้แล้วเอา
หลวงปู่ก็จะ โยนดอกไม้โยนกล้วย
ลูกให้หลาน
โยนขนมนะครับ
อ่าใครได้กล้วยก็ขอให้รวยแบบต้นกล้วยเด้อ
ให้นะครับ มอบให้ผู้คนที่มานะครับผู้คน
เออรวยแบบต้นกล้วยใครได้ขนมก็ขอให้
ก็ไปรอ
ชีวิตนี้สดชื่นเย็นและหวา
รอรับนะครับ ใครโชคดีก็จะได้นะครับ ไปเป็น
นตลอดทั้งปีทั้งชาติตลอดไป เออผู้ใดได้ขนมก็ขอให้ได้ทั้งอิ่มนั่นละ เออได้ทั้งอิ่มได้ทั้งหวานนั่นละ ป้าโทษหลวงปู่ก็โยนแห้งแต่เอ๊ะตามตัว เฮ้ยไปโตกินแค่น้อยนะว่าแบบนี้
ถือว่าเป็นโชคดีความโชคดีนะครับ ถ้าใครได้เพราะว่า
เอา
หลวงปู่
เอามาพี่พี่พุ่งพี่พุ่งพี่
ก็มัน ของก็มีไม่เยอะนะครับ ก็จะโยนใครได้อันไหนก็ก็ถือว่า
เออเอาพระอาจารย์ หลวงปู่อธิษฐานแล้วโยม
ได้บุญนะครับ ก็เป็นกิจกรรมอย่างหนึ่งที่
เออสิบแปดกิโลได้แล้วโยมเอ้ย
ทำให้
เออแปดกิโลก็ยังได้ผลบุญจากตอนนั้น
พุทธศาสนิกชนที่มากราบไหว้องค์หลวงปู่ได้ยิ้มแย้มแจ่มใสนะครับ
จ้า
แล้วก็องค์หลวงปู่ก็ชอบนะครับ เห็นหลวงปู่ สุขภาพร่างกายแข็งแรง ยิ้มแย้มแจ่มใสก็ มีความสุขนะครับ เราที่ได้ไปกราบไหว้องค์หลวงปู่
เดิน
นะครับ
สบายตั้งใจสมบูรณ์
สำหรับวันนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ
เตรียมตัว
ช่องลูกซอ HOLIDAY ไว้ด้วยนะครับ ถ้าได้ไปแวะเวียนกราบไหว้ องค์หลวงปู่อีก หรือมี โชค มีบารมีไปทำบุญที่ไหนจะเอา คลิปมาลงให้ชมอีกนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยครับ ขอบพระคุณมากๆครับ
อ่านะครับอ่า ไม่ไม่ไม่ยื่นอะไรให้ท่านจับเด้อนะครับเพราะว่าอยู่ในการเว้นระยะอยู่ตอนนี้อ้าวใคร ใครจะหมดหนี้สาธุดังๆ ใครจะเป็นเศรษฐีสาธุดังๆ เดลาวดีก็มากเมื่อนี้ เออเรวตาอยู่ใจเราบัดนี้ <laughs> เออ อ่าขอให้หลวงปู่ได้เข้าพักก่อนที่ท่านจะ ได้พักฉันเพลนะครับขอให้ลูกศิษย์ลูกหา เดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพนะครับเนาะใครอยากจะเช่าวัตถุมงคลก็ตรงตู้กระจกนะครับใสๆด้านโน้น นะครับหรือว่า ร่วมบุญในส่วนไหนก็เรียนเชิญได้เนาะถ้ามีโอกาสกลับไปแล้วร่ำรวยก็ขอให้เดินทางมา ทำบุญร่วมกับพ่อแม่ครูบาอาจารย์ไม่ลูกไผ่หรอบัดนี้
อ่า ตอนนี้หลวงปู่ก็
เออ
พระเข้ากุฏิของหลวงปู่แล้วนะครับ
เออเอา จะเห็นลูกคนลุกเมื่อก็แล้วกันเฮ็ดขึ้นเฮ็ดก็ได้ซ้ำเก่า
อ่า สำหรับวันนี้ขอให้ทุกคนมีโชคร่ำรวยร่ำรวยทุกท่านทุกคนนะครับสวัสดีครับ
ยากให้พอใหญ่พูดเนาะ